สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผมก่อนอื่นมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผมและแล้วนะครับผมชุดเด็กช่างชุดเทคโนมาแล้วมาทุกคน กิจกรรมนี้มาแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับผม ลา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  เด็กช่างคนนี้เป็นเด็กพี่ได้ไหมมาตู้8ทีการันตีนะผมบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเลยนะครับผมก็ควรมีในครอบครองนะครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าทุกคนพี่แก้วนะครับมีเพชรอยู่ที่99นะครับผมแล้วก็อะไรต่อ214นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่แก้วจะออกง่ายหรือออกยากและก็จะหมดตู้ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเลือกของออกก่อนดีกว่าทุกคน พี่แก้วเลือกเป็น2อันนี้ละกันนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่9เพชรแรกครับผม ไป โอเคต่อไปที่19ไดมอนด์ฮะ49ครับผม อยากออกไวๆกับเขาบ้างเอาจริงนะ99ฮะอุ้ยเราก็มีโอกาสได้ปืนซ้ำนี่หว่านั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลยเราก็ได้ซ้ำซะแล้ว199ครับผม เหมือนจะเหมายังไงก็ไม่รู้299ฮะ มาบัตตะเบิร์ดโบ399โอ้ นั่นไง และ499ครับผมเรียบร้อย ได้มาแล้วนะคะชุดเด็กช่างเลยครับผมนี่มันน่ารักนะทุกคนมันแบบอ้าว น่ารักน่ารักพี่แก้วมันน่ารักมากๆเลยนะครับผมอุ้ยมันแยกส่วนได้นี่นะบัตตะเต ต้องใส่กระโปรงแล้วแหละจังหวะเนี้ยจริงๆก็นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหมาตู้หมดเท่าไหร่นะครับลบ97นะครับผม642เหมาตู้นี้นะครับผม 1,572 ไดมอนด์นะครับผมใครอยากสุ่มก็ดูคลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับผมก็เตรียมเพชรไว้1572เนาะแต่ถ้าดวงดีก็อาจจะออกก่อนนะครับผมใครสุ่มแล้วออก9เพชรออกเท่าไหร่กันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้พี่แก้วขอตัวกันนะครับ บ๊ายบาย
Till I collapse. I've been moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You